ว่าซันมีของมาให้บ่นี่ อยากได้บ่
อยากได้
อยากได้ เนาะ แม่เพิ่นจัดให้เป็นสีฟ้าเลยตอนแรกว่าจะเอาสีทะเลแต่ว่าที่นอนนี่บ่มีเอาเปิดท้ายเป็นว่า เนาะ
อ้าว
จะเป็นของน้องมุ้งเซ็ตเลย เป็นใหญ่เลย เนาะ เบิ่งดู ลองเรียนเอาผ้าห่มขึ้นมองดูหันเป็นสีเดียวกันบ่บาทนี่ ได้เอาผ้าห่มพี่ก่อน แม่น
งามแท้บุญเขามากเด้ ใส่โปรงเฮียนพอดีเลยอันนี้นะ
แล้วก็ส่ง เป็นชุดหนึ่งชุดเลย สีดำมันจังนานนั่นตัวนี้จะเป็น ซบคือกัน อ้ายเฮ็ดหยังเด้อ้ายนี่ อ้ายขี่รถถีบแข่งกันบ่ โอ้ย
มีชุด
เฮ้ย
ยิงเดียว
พิงกี้
เออมีแล้วบ่สบายดี
เอ้ยเวทนั่นลูกล่ะสบายดีงาม
เอ้ยก้มหัวลง
เลยสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้าลุง
เจ้าทับสองเบื้องแม่เจ้าชอบเลยนี่
โอ้ยขอจับบัวลาย
สองเบื้องเลยจะอีแม่จับเลยจะสิให้แม่ป้าเลยบ่สนุก
หายแม่จับสองเบื้องเฮ็ดคือนะเฮ็ดแบบไรดุโอ้เฮ็ดแบบสั้นบ่ โดย
นี่ได้ไหม
โดยกราบทักทายสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้าลุง FC ที่หักแพงทางช่องสบุญ บ้านนาเนาะมาพบพ่อในมื้อนี้ก็สามคนพ่อลูก
ปัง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 
ยิ้มดูยิ้มให้ป้าดูมึงดูค่ะ
ฮึบ
ยิ้มบ่
ตึบตึบ
เฮ้ย
ไป
โดย วันนี้น้องพิงฮู้อยู่บ่บ่แม่กับป้าป้าพามาหาไผ
หาเพื่อนนี้
หึ
ไหนไหนเหรอ
แม่นบ่ลูกบ่ไม่
เพื่อหยังว่าไม่ เพื่อหยัง
เอ้ยหมวย
เออเฮ้ยนี่ก็ไม่หมวย
เพิ่นจำได้ว่าดงอะเนาะแต่ว่าบ่ได้ไปหาเอ้ยนิงนะลูกเด้อ
นั่นไง
เพื่อนไผลูกเพื่อนไผ
เกิดมาตัด
เอื้อยหยังเอื้อยหยัง
ฮะ
เด็ก
เอื้อยหยัง
บ่แม่น
ให้เอ้ยหมวย
โดยแม่นบ่ลูกแม่นบ่เฮือนเอ้ย แม่นบ่ โอ้แถบนี้กันเนาะเพิ่นบ่ได้ปลูกมันบ่
บ่เนาะ โอ้เพิ่นยังอันนั้นบ่ทันได้ถึงยามมั้งน่ะ
เนี่ยเพิ่นเอาลำมาไว้เนาะ
แม่นลำเพิ่นก็ไว้อยู่
ไหนไหน
โอ้ยโด
ไปเตะบอล
มาบัดนี้เนาะ
ไปกันเลย
แบบที่ก็มองกันนั่นก็หกเนาะ
แม่น
มันก็ไปบ่ได้
สีหกมันยังแล้ว
มามันเพ มา พาเบรกแกสมา
เออได้ไปแล้วลูกไปแล้ว
บ่ได้เข้ามาเยี่ยมมายามทางนี้แต่โดนๆป้าลุงเลยเนาะเข้ามาแต่เป็นจังใดยังบ่ฮู้ วันนี้ก็มีทั้งแม่เพิ่นให้เขามาหา ทางผู้รักผู้ใหญ่แหละป้าผู้สาวตากผ้า หน้าบ้านแม่นบ่พิง
แม่นบ่
แม่นบ่เพื่อนเอื้อยนี่โด
แม่
อยู่บ่คือบ่เห็นไผ โดย
เปิดประตูนะ
หืม
แม่นบ่ โอ้
เสียงไฟ
ปะ อ๋อเนาะ นี่ก็พอดีทั้งแม่เพิ่นเนาะให้เขามาหาทางน้องมัวอีกพ่อแม่พี่น้องป้าลุงเอ้ย คือว่าเรื่อง ที่ผ่านมากะเฮาก็สิบ่ขอว่าเถิงเนาะ เขามาเยี่ยมมายาม คือสมอยสิมีแท้มีคนอยู่เฮือนอยู่บ่นี่ รถ สีเฮือนน้องมวยนี่ FC เพิ่นก็ถามมาหลายว่าเป็นถึกสีปลอมแต่ว่าบ่แม่นปลาดุงอะเนาะ เพราะว่าสาบบ่แห้งไปลงสีเนาะสาบสีผนังบ่แห้งนี่ไปลงสีไว้ แต่มันก็ได้เป็นแบบนี้ เอ้า หาอยู่ว่าไปทางใดวะ สบายดี อย่าทักนะว่าอ้วกขึ้น ห้ามเด็ดขาด เบิ่งไมค์ก่อนเปิดได้บ่เนาะ เฮือนก็ไผล่ะ
คนเดียว
โอ้เอ้าก็รถสองคันแม่บ่อยู่บ่
รถ ตาไว้เทิง
โอ้
ขี่ไปได้
เอาแล้วแม่ไปไส
บ่ฮู้จักเพิ่นไปไส
ย่างไปได้รถอยู่ทั้งสองคันเลยบ่
เวลาไปหลิน
ไปดิน เจ้าขี่คันใดใช่เจ้าน่ะประจำคันนี้คันนั้นเด้
มันขี่
เป็นจังไดคือบ่ได้ขี่
มันขี่บ่ได้
อ๋อพอดีได้เอื้อยสิเอาขึ้นกดรถเมื่อขี่ <laughs> มาชอบกี่มันเพบ่
ไปมานะมาได้บุญ
จากแล้วจะเป็นไผบ่ฮู้
ดีไอ้กันเนาะ
จุยมุยโอ้บ่ได้เห็นโดน
อันนี้เอาใส่เกิบมาใส่เกิบเนี่ย
เออแล้วมือแหละ จะหน่อยก็
ไปเนาะ ตึม
แม่นพระเอื้อยหยังลูก
เอ้ยยังก็
ฮะเอื้อยหยัง
ไปอยู่ห่ม
ฮะ
อยู่ห่มบ่ลูกไป
ที่เราเห็นที่เราบ่มีพายุเพชรยังเสียหญ้าบ่แปลกบ่ดีเลย โตเสียด้วยแม่
ตัวนี้แม่ตัวนี้เฮายังบ่แล้ว
เสียหยาเช็ดยังสิปลูกผักบ่
เอ้า
ให้ลูกมาน้อยเจ้าอยากได้บ่
ไอ้แท้น่ะ
บ่เอาดอกมันสิกัดมือ
เอ้ยกัดได้ดอก
แล้วจะไปขึ้นไปดินมาน้อยบ่
ว่ามันสิกัดมือเจ้าแหละ
เอานั่งลงนั่งลงลงนั่งลง พาไปเถอะ นั่งลงลูก
อยู่นี่แล้วลูกอยู่นี่แล้ว บ่ไปก็ยะ
เอาไปเบิ่งเอาไปเบิ่งลูกค่ะให้เบิ่งมวยอุ้มมาให้เบิ่งไป มาให้มวยบ่ มาตัวบ่มวย
ตัวนี้ตัวนี้ก็ฮู้
อ่ะ
ป้าถึงมาเป็นเพบัด
มาเด้บาทนี่
มาไผใช่ตัวใหญ่นี่
เอาไปแถบ
อุ้ยเซ่
เพิ่น
เลย มาไพ่นะ เอ้า
เพิ่นย้านเด้นี่
ญาตินะญาติมามาอย่าเบิ่งมา
อันเดียว
ของยาวมันของกัดของมึงอ่ะ ฮะ เอาใส่เกือบจะเอาดู
ใส่เกิดอยู่นี่แล้วบ่ไปหามันก็ยะดอกมันกัดเด้
เซ่ โอ้ยหมอนี่ลงไปลงไป มาไม่มี
โอ้
มาเฮือนเฮาตลอด ไม่กิน
ไม่เคยได้กินเด้ไม่เคยได้กินอาหาร
เคยได้กิน
ไปบ่ได้ทางดางปลูกยังชะมวยพาไปเบิ่งนะกว่าเฮ้ย
เซ่
ไปลูกไปเดี๋ยวเบิ่งหลังบ้านในมวยปะ หลังบ้านในมวย
มีหยังจะคิงนั่นบ่คิงบ่
ไอ้ได้ FC เพิ่นก็ถามมาหลายได้เรื่องสีเฮือนบ้านน้องมวยนี่มื้อนี้ก็
นี่บ่อันนี้บ่
แม่นสิถาสิบอกเหตุผลเลยเนาะ บ่แม่นสีปลอมแล้วกับบ่แม่นสีอันน่ะนั่นปี
ที่ถูก
15ปี
สีแพ้ที่นั่นเลยแหละตัวนี้สีแพ้เลย
ปีนี้แพงสุดแหละแต่ว่าเบิ่งสีทางเทิงเนาะ
ลูกคิงไว้ไปใช้ลูก มาพี่มาพี่มาพี่ลูก
มันก็ยังสิเข้มกว่าเก่า แต่เพราะว่าตอนนั้นหันทั้งสร้างคนสาบยังบ่ฮอดเดือนเดี๋ยวไปลงสี
แม่น
เนาะเลยมันเลยเป็นแบบนี้
แล้วก็บอกอยู่ทางเขาให้รถมันนั่นกัน
แม่น
แล้วก็ผลแน่เนอนช่วงนั้นเนาะ
แม่นช่วงเฮ็ดกระผลพร้อมเลย
อย่าไปพูด
อ่ะให้ป้าปาพาไปไปแม่เบิ่งก็เอ้ยหมวยไป
หาด้วย ไปมาป่าไป
เลยแบบมันสิออกแบบนี้ ถ้ามีเงินก็ไปแต่ซื้อสีมาทับเอาบาดนี้
เห็นมันหลอกอ้อมเลยได้เออบุญ
เพราะว่าตอนนั้นสีมันบ่แห้งเด้ อันบ่แม่นพัดผนังเฮาบ่แห้งดอกมันก็ได้เป็นแบบนี้ โอ้คือว่าปลูกหมกพริกหมกควายไปเฮ้ยตามหัวบ่ได้กิน
เขาซื้อมาเลยเด้อันน่ะ
ชื่อหยัง
ซื้ออันปลูกนั่นแหละ
โอ
เขาสิป้ลูกอยู่พุ่น ปลูกนี่ก็ได้เนาะอาบุญ แถวนี้
ปลูกมันดาให้แบบนี้หมักถั่วหมักแตงให้เป็นคุมไปเลยนะ เพราะว่าเฮือนเจ้ามันมีหัวได้เนาะ พอได้กิน เป็นสาวเต็มโสด หัว
เขาบ่ได้เห็นเจ้าโดนโดนเลยอาบุญเลย
คิดฮอดอยู่บ่
นอนแล้ว
เดี๋ยวบ่มีคนคิดฮอด แถวนี้ยังหกเนาะ ยันงูได้ขึ้นแถวนี้ เริ่มเสพผู้สาว มีกินในตู้เลยเฮ้ย ฮะ
มีแต่ผัก
มีแต่พัก
ของกินมันเลยมีแต่ผัก
ว้าวได้ผัก มันสิได้ลดหุ่นได้กูเมื่อนี้มีแต่อวบขึ้นอวบขึ้นเดี๋ยวนี้ <coughs>
เหนือเฮือนซาน
เปิดเบิ่งไงเด้อ
เปิดเบิ่งเลยมีแต่พักอันนี้น่ะ
อีหยังนี่ผักกะหล่ำ ยังเคยนี่
ชื่อหมู
พอได้ไปพัดให้มันมีกลิ่นบ่
ตอนแรกเราว่าสิออกไปซื้อมาเฮาบ่ไปตลาดแปดเฮาย้าน
โอ้แม่นได้รถหลายซำตลาดแปดนะ
บ่กล้าขี่ไป
โอ้ โอ้ได้เฮ็ดนี่แหละเนาะหิ้งพระ เป็นไอเดียของแม่เจ้าบ่หรือว่ามีเพิ่นนั่น
เฮา
ของเจ้า โอ้
มันแต่กี้แบบมันโล่งมันว่างเปล่าอยากกับพันบ่ดีมีแต่แนวนั้นหั้นนะบุญเฮาละคิดว่าเฮาอยากได้
อืม
เมียงคอยเขามากับมันโล่งหั้นนะมันบ่มีหยัง เพราะว่าผู้เฒ่าทางบ้านเขาก็บอกว่ามีแต่แนวอยากเข้ามาอยู่แล้วหั้นนะ
อืมได้อยากได้ ได้มาไหว้บูชาวันศีลวันพรเนาะ
โดย
กราบไหว้ อ๋อ นี่หม่องแม่บ่หรือว่าหม่องไผนอน
แม่เฮา
โอ้ ของเจ้านอน
โดย
เอามุ้งก็เป็นแบบนั้นเลย
มันฮักเองเราเห็นฮัก
แม่จะนอนเห็นฮัก นอนควงบ่
เราสิพับแล้วบัดนี้แล้ว มันฮักเราพับบ่เป็นบัดนี้
อ๋อ
แล้วมันสิออก
อืม
มันกางบ่ได้
ขอเบิ่งไงเด้อ
โดย
นี่ยังเสื่องไว้อยู่บ่นี่ <laughs> อ้าวน้องผู้สาว
มันกางบ่ได้เลย
เออ ใช้ผ้าห่มจ้ะเออไปตากคุณบ่
โดยผ้าห่มนี่พี่
โอ้ตะกี้หันกลางมุ้งอันนี้
แม่น
นี่หมองนอนแม่เจ้า
โดยมันกางบ่ได้อีแม่เห็นฮักคาเปิดพัดลมนอน
โอ้ นี่เนาะ นอนบ่มีอันใด โอ้ มีกีตาร์นำพ่อบ่เฮ้ย ตายเป็นได้ ฮะ
ยังบ่เป็น
ยังบ่เป็นอยู่
ซ้อมอยู่
ซ้อมอยู่ปัจจกรน่ะเพลงนะได้เพลงจักรแล้ว
ยังบ่ได้วน
ยังบ่ได้อยู่
ขอดมันลายแบบมือเฮามันก็ยังแข็งน่ะมันก็ยังจับขอด
ถ้าว่าเฮาบ่นั่นดีบ่ได้เป็นง่ายเด้ดิ่งกีตาร์นี่กะ
แม่แม่
น้อย อ๋อ อ๋อ ป้าซันลงมาพุ่นแล้วไปลูกปลาละพุ่นเด้อมากันเด้อ ออกมา มาสำรวจเบิ่งเฮือนสาวๆบ่ได้มาแต่เฮิงแล้วเนาะ ลมเย็น แต่ว่ามาน้อยเนี่ยมาแต่ไสหมวย
มาจากเมืองหญิง
โอ้วัดน้ำหายบ่
แต่ว่าตัวนี้น่ะแม่มันมาเด้แต่ลูกมันมานำ
อืม
เอาตัวนี้เฮานะ
เพิ่นเอาให้
แม่
แต่ว่าเขามีหมาน้อยเขาต้องหมั่นทำความสะอาดได้
แป้งนัวถุงหนึ่ง
เพราะว่ายามฝนนี่ หมาน้อยไตมันเหยียบขึ้น
ไปทางนี้เอาหมดเลย
นะ หมุนมีบ่ได้ ป้าสันมีของมาให้บ่นี่
เอาอยู่แล้วเอาอยู่แล้ว เอาเลยจะเอาของ
แบกได้บ่
อยากได้
อยากได้ เนาะ แม่เพิ่นจัดให้เป็นสีฟ้าเลยตอนแรกว่าจะเอาสีทะเลแต่ว่าที่นอนนี่บ่มีเอาเปิดท้ายเป็นว่า
ลาบูบู
เรา
มักไหมลาบูบู
ฮะมักบ่
เปิดบ่เป็น
เปิดบ่เป็น อ่ะ เปิดบ่ได้พอ น่ะ <laughs> เอาไว้เจ้าด้วยเจ้า โอ้
อ้าว
จะเป็นของน้องมวยนี่แต่เขาอะบ่แม่นได้เขาน่ะ
เลย
เขา เจ้าให้ เขาเจ้าให้เมื่อกินข้าวไหม้แล้วยัง ม่วงกับสีฟ้า
มงกับสีผ้า
แต่ว่ามอนนะหาสีฟ้าบ่มี
<laughs> บ่เป็นหยัง
เลยเอา ที่นอนก็เอาเป็นชุดใหญ่ให้เลย
โอ้หนาๆเลย
อันนาน้ำแวนผ้าห่ม
ผ้าห่ม
ผ้าห่มโตๆรุ่นเกรดดี มีครบชุดเลย มีทางไอ้ ผ้าปูแล้วก็ปลอกหมอนข้าง
อ๋อผ้าปูนอน
แมน มีอันดาผ้าปูปอดอันนี้ปอดนี่ <laughs> ปอกหมอนมูลนี่ตัวนี้หันสองอันแล้วก็ปอกไอ้ปอกอันนาหมอนข้างก็สอง
โดย
สุดเสร็จเลย ใหญ่เลย เนาะ เบิ่งดูมักอยู่บ่ มัก ถ้ามักตัวนี้หันสิใหญ่กว่าตัวที่เอ้ยซื้อให้ตัวติกี้
แม่นหนาเนาะ
จะเป็น6 ฟุต เพิ่นเอิ้น500,000ตัวนี้นะ แต่เพิ่นลดให้450,000
อ๋อ
น้อย
ป้าไปถือได้เนาะ
โน่
400,000 500,000พู
ผ้าห่มนี่เพิ่นเอิ้น400,000ผ้าห่มเป็นชุดนี่นะแต่เพิ่นลดให้350,000
โดยตัวนี้450,000ตัวนี้350,000
<laughs> แต่ยังมีใบบินอยู่แต่ต้องไปวงใบบินอีกทีนึงตัวนี้บ่ฮู้ราคาเท่าไหร่แต่เพิ่นรวมประดานล้าน
ตัวนี้นอนบ่
แม่นหมอนมูลแต่มันมีปอกน้ำผ้าห่มได้เจ้ากระทรวงเขา
โอ้
นี่จะเป็นชุดสีเดียวกันเลยบาทนี่
โดย
<laughs> ความธรรมดาบ่แม่นดอกอันสีชมพูและสีฟ้า
สีฟ้า เบิดเลย
เอาว่าเจ้ามักสีฟ้าเนาะ
แม่นมันมักสีฟ้า
ยังบ่เบิด
อ้าว
มีอีกอยู่ ความอบอุ่น หรือว่าเจ้าขาดความอบอุ่นบ่แม่นดอกตอนนี้
โอ้เสื้อ เสื้อกันยาว
สองชุด
ใจ
เนาะ
โอ้ยใส่แป๊วเฮียนอะไรแบบ
ไปโรงเรียนเออนี่ได้ เขียนยาวลืม ที่มาอยู่ร่วมกัน
อืม
เอ้ยซื้อมา เป็นชุดนี่ ตัวนี้หันเวลาเจ้าใส่เสื้อขาว
เลย
ทางเบิดหัน นี่จังขอไปเบิ่งพุ่นปะโยมไปก่อน อายเจ้ากับข้าน้องเลยเอาช้ำที่เข้าไปได้ก่อนปะ
รุ่นนี้บ่มีนัด
เหมือนนี่บุมีนัก <laughs> เอ้ยหมวยเอ้ยหมวยอยู่หั่นกะ
เอ้ยมวยรุ่นนี้บ่มีนัดเอ้ยมวยรุ่นนี้
นี่ไปข้างหน้านี่ก่อนก็ได้นะ
ของหลายจัง
รุ่นนี้บ่มีนักว่ะ
เต็มเลยว่ะ โอ้ย
โอ้ my god ว่ะ
โอ้ my god
ตอบภาษาอังกฤษใช้หมวยได้ ไปเอาที่นอนแบกมาเลย
เอ้ยมวยไปยังแปลของอีกอยู่ลูกเจ้าเอ้ยมวยมาน่ะเอ้ยมวยก็จะมาไว้นี่อีก เจ้าบ่ลงเลยเจ้าบ่ได้ใส่เกิบแล้วลูกเด้อ
ดีทั้งแม่
เฮ็ดของเอ้ยเด้อลูก
เราให้ซื้อที่นอนมาให้ทั้งน้องมวยเนาะวัดโดน
เอออุ้ยบ่มีไหนมวยมาแล้ว
ดองเดียนเอาผ้าห่มขึ้นมองดูหันเป็นสีเดียวกันบ่บาทนี่ ไปได้เอาผ้าห่มพี่ก่อน โอเค
ตาย
มุ้งนี่ก็ตัวใหญ่เลย6 ฟุต
จะไปของเอ้ยบ่ลูก
ตกได้ลูกตกได้
เจ้าไหนเจ้าสิตกลงหั่นนะเดี๋ยวมาพี่
โอ้ยอย่านานะ
เอาย้ำเข้าอีกลูก
ดึงครับ
เบิ่งดูเอ้ยบัดนี้เบิ่งเสื้อดูมักบ่ เป็นชุดเลยแล้วนี่
ตาเป็นสุดมีทั้งส่งทั้งเสือเลย
แม่น
โอ้หันเจ้าสิลุยตกลงพุ่นเลยลูก
งามแท้บุญเขามากเด้ ใส่โปรงเฮียนพอดีเลยอันนี้นะ
แล้วก็ส่ง
ส่งอีก
เป็นชุดหนึ่งเป็นชุดเลยเด้
ตก
เป็นชุด
นั่งนั่ง
<coughs> หนาคัก จะพูดว่าชุดเท่าไหร่
แสนปลาย
ฮะ
แสนปลาย
แสนปลายได้250,000
หาพ่อ
แม่น
อ่า
โอ้ย
งามมาดิ
ลุกแห้ง
เออสายมันก็เป็นแบบนี้มันก็พุยๆเนาะ
เนาะ
แต่เป็นแนวเราเขามัดเขาจะเข้าข้างใน
เลย
นี่มัดทักคือเอ้ยนี่
เลย
แต่ตัวนี้แบบนี้
ยับบ่ได้แล้วลูกยันตกแล้วยับ
สีดำมันจังนานนั่นตัวนี้จะเป็น ซบคือกัน ไว้คือชิมักอ่ะ
มา ใส่ไปโรงเรียน
เอาใส่โรงเรียนก็ได้บ่แบบนี้
ได้
เออ
ใส่เสื้อขาวถอนทางในมา
มันได้เอื้อจังเลือกเอาแบบนี้ถ้าว่าเป็นหูดซิบนะมันสีบ่ได้ แม่นต้องเอาคอซบ
ไปเล่นของเอ้ยคนลูกน่ะ
นี่มันเป็นชุดกัน
ร้านนี้ก็งามงามอยู่ ดีแล้วเขาใส่ไปโรงเรียน
เอาน้องอันดาจับมาบ่เต็มชุดด้วยค่ะ
มันแดดแล้วตาไป
ตัวนี้ก็
ตัวสีดำกับมีชุดมันนี่เสื้อแขนยาว
พี่มันแดดแล้ว
จะแขนยาวตัวเดียวตัวนี้
มันไป
โอ
ตัว้นี้หั่น เอิ้น180,000ตัวนี้
180,000
แมน
ตัวนี้ก็งามสีชมพู
เสือ หวานแววหน่อยนึง
เจ้าจิตจะรูดลงพูดนะฮะของเรื่องตกนะฮะ มาอยู่มาพี่
มันหมื่น
มาพี่นะ <coughs> บ่ให้ของเรื่องนี้นะ
มา
งามมาบุญเอ้ย
งามบ่
เจ้าเหนือที่ตกบ้านนี่ ใช้สัญญากันแบบไหนลูกสัญญากันนะสัญญาที่ไหนก็
สัญญาคือสัญญาณ
สัญญาที่ไหนก็
แต่สีดำนี่ก็มีโฉกมันดอกมึงดูหาโฉกมันนะ
โอ้ ไว้
จะเพิ่งดูหายันวานะ
มาพี่มาพี่มาพี่
เป็นชุด นี่เด้
มาไว้
ส่งชุดนะ
อืม
เป็นส่งชุด เลย
อย่าเจ้าหน่อยเจ้าตกลงหัน
เป็นผ้าดี
หนาเนาะ
ไหนลูก
แมนนะ
มาพี่มา
ไม่ต้องห่วงนุ่งสำบาย
มาพี่ไว้
มาแรงเลยเฮาสิหนู
นี่
ชิลุงนอน <laughs> ก็สุดแล้วแต่เจ้าแหละ
ไปนี่
นุ่งนอนก็
งามงามไอ้บุญ
มันมึงอะไร พี่เบิ่งอะไรกัน
ผักเลยชกทั้งผม
แดดสิตายแบบคือเอ้ยนุ่งนี่แหละ
เกือบเลย
แม่น
เกือบไปเกือบ
จะเป็นแบบนี้แหละ
เอาเกือบไปก่อน
เอ้ยก็มักนุ่งเป็นชุดแบบนี้
นี่
แต่เอ้ยเบิ่งนี่เจ้าสิมักสีครีม ครั้งแรกเอ้ยว่าจะเอาสีครีมกับสีแดงเดี๋ยวได้ว่าเอาสีดำเปลี่ยนให้เจ้าเวลาใช้เสื้อขาวไปโรงเรียนมันสิเข้ากัน
สีดำก็ได้
แต่สีครีมนี่จะเป็นฮูดซิป
มา
เป็นซิป
น้องสีดำนี่บ่มีเนาะเฮาลืมสังเกต
แมน
มาพี่มาพี่
ตัวนี้สิเป็น60
แมนเราเปลี่ยนสไตล์ดิ
ไปเบิ่งวันจันทร์
ค่อยๆด้วย ตก
หนึ่งสองสามสี่ห้าป้ารวมทั้งสองทั้งเสือพอดีห้าโตเต็มเต็ม
บรูดได้ลูก
หาตัวเต็มๆแต่ว่าเป็นชุดหันสองชุด
ซอย
นะเป็นสองชุดพอดี ชุดหนึ่ง250,000แต่เพิ่นลดให้240,000จะเข้าไปเบิ่งในเพิ่นไล่สดก็ได้อันนี้นะผ่าแบบนี้นะกานี่ได้มันจะเป็นเพิ่นสิเบิ่งกาอันเสือนี่นะมังเอิกมันนี่
อ๋อ
สิเอิ้นกายังรุ่นดอกเพิ่นสิเอิ้นรุ่นกระเจ้าสิไล่สดขายเด้
ซอย
ถ้าว่าขายหน้าห้านทั่วไปนี่200,000 259,000สุดแบบนี้นะ แต่ว่านี่เอ้ยเป็นขาประจำเพิ่นได้ลดให้
อ๋อ
สุดละ240,000
โดย
โอ้ยเอาพับไว้ดีเดี๋ยวจะพาเจ้าชิเปื้อน
น่าทำคุมไปมาได้นี่นะ
เก็บใบแล้วบาทนี้ ใช่ แล้วก็เบิดเมืองในซิโนมีอยู่ห้านเดียวได้ขายแบบนี้นะเสือแบบนี้
ว่าเอาบุญ
ฮะ
ตา
แต่แบบนี้หันมีหลายแบบนี้นะแต่ผ้ามันดีแล้วตอนนี้
แม่น
โอ้
แต่แบบนี้นี่ยาก
ยกินกัด
แม่นแต่แบบนี้หัน สีมีอยู่ห้านเดียวเบิดเมืองซิโน
อ๋อ
ค่ะเอื้อสิมักซื้อ
อุ
อายาโลกจะหน่อย้
ย
ลุยลงไปพูดเลยฮะ
หน้าหวานผู้ชายหน้าหวาน
หน้าบ้าน เนาะ หยอกก็มาน้อยผู้ตาตีบกะ
มันสิบ่มีสิทธิ์หรอก
แมนสิบ่มีซิปตัวนี้
เป็นบ่อนนั่นเล่นเลยบางนี่ก็เป็นบ่อนเล่นลูกเลย
สิเป็นคอซบก็มีซิปเด้
ขีบรูดบ่นั่งบ่นั่งเลยลูก
เลย
รับกัน
ส่งเพื่อน เจ้ากระยานว่า
ป้ายป้า
จับ
นี่ได้ป้ายบัญชีเป็นบอกนี่ได้ป้ายก็รุ่นดีเลยนี่ แต่ราคา นี่เด้ราคามันนี่เพิ่นรุดให้ 1,100ที่กี้เพิ่นเอิ้น240,000แต่วันนี้เพิ่นขายน้ำป้ายนี่เด้อ
อืม
นี่เลย มีป้ายเด้อบ่ตัวเอาบ่ได้เด้อ <laughs> อ้อลูก
ก็ไปลุยแล้วอย่าพูดเลย
<coughs> ป้ายเบิ่งป้ายก็ฮู้ว่าสภาเกตนะ แต่ตอนนั้นน่ะเอื้อยซื้อมาเพื่อเจ้าไปทำเฮียนใส่เปลี่ยนมีเสื้อแขนยาวนุ่งไปโรงเฮียนมีจักโตซะ
มีอยู่ สาม
3โต
แต่สีบัวไปเลย
อ้าว <laughs> สีแบบนี้เลยบ่ แต่ว่ามันกาได้จ้ะกา
สีบัวเข้ม
สีบัวเข้ม
มันเป็นสีบัวแบบนี้
ตามแม่ว่าดี
ตัวที่เอ้ยซื้อให้ตัวลักแปดตะกี้นะเอ้ยยังใส่อยู่ได้ตัวนะซื้อพร้อมกันนะ
ป้อของเขาขาดแหละ
เอ้ยยังมีอยู่สีน้ำตาลของเอ้ยยังใส่อยู่
เออมันก็เอาไหนขาดแล้วนะ
ไปซื้อเครื่องให้น้องนิงแล้วก็ซื้อให้น้องมวยตัวหนึ่งเนาะตอนนั้นเนาะ
โดย
นั่นแหละป้าสันพอดีนายเบิ่งสิเบิ่งมาบินซื้อเครื่องก่อนที่ ซื้อเบิดทั้งมวลเบิดเท่าไหร่ป้าลุงเอ้ยเบิ่งก่อน เป็นเขียนใบบินให้อยู่เนาะ
เบิ่งแล้วลูกแล้วตกแล้ว
เบิดกะ เอาว่าแม่นเฮ้ย ใบบิน
ก็เลยบิน
มันพี่ บินลายโพด นี่บินเสียเงินไม่แต่บินเสียเงิน นี่
ลูกพิง
เฉพาะซื้อที่นอนนี่
เลย
ที่นอนใหญ่นี่ 450,000แล้วเขาผ้าห่มใหญ่นั่นชุดหนึ่งหัน350,000เนาะ350,000มุ้งตัวนี้หัน6 ฟุต เวลากลางมันสีนั่นนะ มุ้งนี่120,000มุ้ง120,000หมอนสองหน่วยนั่นหัน100,000รวมยอดแล้วพอดีตกอยู่1,020,000 กีบ เฉพาะชุดนอนเจ้าอันชุดมานั่นได้บุรวมเสื้อผ้า
เลย
เสื้อผ้านี่ต่างหากเสื้อผ้าก็ไล่ง่ายๆเลย ชุดละ300,000เอ้ย239,000ชุดตัวนี้แล้วตัวนี้หัน180,000ก็เป็นเท่าไรเนาะแต่ก็เงินที่เหลือแม่เพิ่นว่าให้ไปซื้อ ชุดอันน่ะแขนยาวให้น้องน้ำซ้ายเพิ่นนะยังเหลืออยู่300,000ปลายๆนี่แหละ เดี๋ยวเงินอยู่2 ล้านปลายเนาะ หน่อย เจ้าคือสิฮู้ว่า ที่เอ้ยซื้อมานี่เป็นของไผ
ฮู้
<laughs> โดยอ่ะมีแต่หายทางน้องมวยขอบคุณขอบคุณทางแม่เปียนกับพ่อแซนดี้เด้อน้องเด้อ
เลย
โดย
ลูกก็ขอขอบคุณขอบคุณแม่เปียและพ่อแสนดีหลายเด้อที่ให้เอาบุญมาเป็นสะพานบุญให้ลูกซื้อมุ้งซื้อหมอนซื้อเสื้อแขนยาว
โดย
โดยลูกก็ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่
เออ
โ
เออมา
หลาย
ดย
น้อยเออ
ๆมาโดยตลอด
มาแต่ปะ
ใจพ่อแม่หลายเด้อที่ยังสงสารเมตตาลูกอยู่โดยก็ให้พ่อและแม่ก็อยู่ดีมีแฮงให้มีมั่นขวัญยืนนี่ก็ยามหนาวมาแล้วก็ให้พ่อแม่ก็รักษาสุขภาพตัวเอง ไปไสมาไสก็เดินทางปลอดภัยเด้อให้มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าโดยสาธุให้เพิ่นอยู่มั่นขวัญยืนตลอดปีตลอดไปไอ้บุญก็คือกันเด้อไอ้บุญบ่ได้เห็นกันโดนเนาะเฮา
โดย บ่ได้เห็นตลอดเมื่อหาเอื้อยได้ฮู้อยู่ตัวกะ
ไอ้น้องเฮาบ่ได้เห็นกันโดนไอ้บุญก็ให้ดีมีแฮงเด้อไอ้บุญเด้อโดยเดินทางก็ไปไสขึ้นเหนือลงใต้ให้ไอ้บุญก็เดินทางปลอดภัยดีมีแฮงโดยสุขภาพบ่มี
โดย โดย
โดย
เจ้าก็คือกันแหละตั้งมุกตั้งใจเฮียนนะน้องเด้อ
โดย
ตามที่แม่เพิ่นตั้งใจให้ ทางแม่เปลี่ยนข้าพอแซนดี้เนาะที่เพิ่นได้หักแพงเจ้าแล้วก็อยากให้เจ้ามีความรู้ความเฮียนนี่แหละน้องเอ้ย ถ้าบ่มีทั้งพ่อกับแม่เพิ่นที่ได้ซอยสนับสนุนเรื่องการเรียนของเจ้าเจ้าก็คือสิบ่ได้ถึงจุดนี้
บ่ได้เรียน บ่ได้มาฮอดถึงจุดนี้ซ้ำ
ปีนี้มใด
ม.4
ม.4โอ้ ยังได้นี่จบม.4 มันสิได้ใบรับใบประกาศบ่
แม่นเพราะว่าจบอันนี้ ชั้นม.ปลายนี่แหละม.4 ได้ใบประกาศจบม.4
กะพยายามให้มันจบให้เต็มร้อยเด้ออย่าไปออกกลางเด้อ
บ่ออกบ่ออกแน่นอนตั้งใจเลย
<laughs> นั่นแหละ
เรียนให้มันจบให้ก็อยากให้เรียนให้มันจบฮอดม.7
นั่นแหละตั้งใจตั้งมุกตั้งใจให้ อย่าให้ทั้งพ่อกับแม่เพิ่นเสียใจผิดหวังได้น้องเอ้ย
โดย
เลย ป้าสันเอ้ยสิกลับก่อนเด้อ
โดยโดย
พอค่ำแด่ป้าจังใดก็มีหยังกะจังเข้ามาหาใหม่เด้อน้องเด้อ
โดย
ป้าสบายดีเด้
สบายด
อโดยป้าป้า
ี
ป้าป้าบอกไอ้มวยลูกบ๊ายบายป้า
ไปไปไปเอ้ยมวยไป อย่าเล่นลูกไปไปไปเบิ่งแน่ไปไปกะพูดเบิ่ง
บ๊ายบายแน่บาย
บ๊ายบายบาย
แน่เอ้ยมวยไปไปนะ เบิ่งแน่
บ๊ายบายค่ะแน่
บาย
<laughs>
เอาเบิ่งเดี๋ยวพอแล้วลูกไป
ป้าป้าเมื่อป้าเอ้ยก่อนเมื่อแล้วหน่วยเด้อโดยโดยโดยป้าป้า
ไปไปเอาให้ลูก
เอา ลูกผู้ไล่ฉันมาบาทนี่ <laughs> อ่ะเอาเลยเนาะสำหรับคลิปนี้ทางศูนย์ก็ได้เอาที่อยู่ที่นอนมาให้ทางน้องมวย หรือทางแม่เปียนก็พอแซนดี้เนาะที่เพิ่นได้ให้ทางศูนย์เป็นสะพานบุญให้ในครั้งนี้เนาะ ก็จังได้ก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อขอให้พ่อกับแม่อยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสบายดี